สวัสดีค่ะ วันนี้แป๋วมารีวิวใหม่นะคะสำหรับบ้าน ชั้นเดียว2ห้องนอนนะคะ เป็นที่ราชพัสดุนะคะ ไม่ขายนะคะเน้นว่าไม่ขายให้เช่าค่ะ เพราะว่ามี FC ที่น่ารักแนะนำมาว่าประกาศขายไม่ได้นะคะ ต้องประกาศเช่า โอเคพ่อใหญ่ฝรั่งก็รดน้ำต้นไม้นะคะ ตอนนี้คือต้นไม้นี่คือจะเอาออกให้หมดเลยนะคะ ไม่ได้เอาไว้นะ เอาไว้แต่ต้นใหญ่ๆเนาะ แล้วก็บ้านก็เป็นประมาณนี้นะคะ บ้านเป็นบ้าน ชั้นเดียวนะคะ2ห้องนอน แต่บ้านยังไม่สมบูรณ์นะคะ อันนี้ก็คือเป็นที่ลานจอดรถเนาะนี่หลังคา ใหญ่มาก แล้วก็บ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้บ้านเป็นกระจกนะคะ แต่ฝ้านี้ออกหมดเลยนะคะ ฝ้าไม่มีเหลือนะคะ มี2ห้องนอน มีห้องน้ำอีกห้องนึง แล้วก็ห้องน้ำอีกห้องนึงก็จะอยู่ ตรงนี้นะคะ ห้องน้ำอีกห้องนึงเนาะ แล้วก็โครงสร้างนะคะ โครงสร้างแน่นหนามาก โครงสร้างก็จะ นี่ค่ะ โครงสร้าง แน่นหนาถาวรมาก ไม่รู้จะโชว์อะไรเนาะ เพราะว่า มันเป็นบ้านแบบว่ามันไม่สมบูรณ์เนาะ ก็โชว์ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือที่ข้างนอกนะ นี่ เห็นไหมคะ กระเบื้อง เป็นกระเบื้องลายสวยนะ แล้วก็ออกมานี่จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็2ห้องนอนก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ พื้นที่ใช้สอยประมาณ1ไร่นะคะ แล้วก็ข้างบ้านก็จะมี แล้วทีนี้ถ้า ซื้อตอนนี้นะคะ เอ้ยไม่ใช่สิ ถ้าเช่าตอนนี้ก็คือแป๋วก็จะมีไฟฟ้าแล้วก็มีน้ำใดให้พร้อมเลยนะคะ ไม่ต้องเติมอะไรก็คือย้ายกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย อันนี้คือ เป็นอ่างล้างจานนะคะ ข้างนอกนะคะ แล้วทีนี้ห้องครัวก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ไม่ได้ต่อน้ำไปนะคะ น้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ห้องครัวเนาะ ห้องครัวนะคะ หลังบ้านก็จะเขตสุดบ้านก็จะเป็นประมาณต้นนี้ค่ะ ต้นไม้ไผ่ต้นนี้ ยาว มีต้นขนุนนะคะ ขนุนดกมาก ใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อแป๋วได้นะคะ 0828916853 นะคะ สนใจทักมาได้เลยนะคะ ของต้นไม้พวกนี้ก็จะขนออกไปนะคะ ก็จะเหลือแต่โครงบ้านแล้วก็โครงบ้านนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะก็จะเป็น บ้านเป็นกระจกนะ ประตูก็ เลื่อนปิดได้ แต่ไม่มีฝ้านะคะ เพราะว่าฝ้าเนี่ยตอนที่แป๋วมาก็ พังออกไป เพราะว่าจะใส่ฝ้าใหม่แต่ยังไม่ได้ใส่ แต่ก็ติดฝ้าแล้วก็ดูโครงสร้างกันแล้วกันค่ะนี่ค่ะโครงสร้าง สามารถรีนิวได้ใหม่ทำใหม่ได้เลย รับรองว่าแข็งแรงแน่นอน โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือที่นอนพ่อใหญ่ นอนเฝ้าบ้าน ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ สนใจทักมาได้เลยนะคะ